สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสินดาหนูเกี้ยงชั้นม.5/6 เลขที่17 ค่ะ วันนี้จะมาสรุปอารยธรรมทั้งหมด 5 อารยธรรมด้วยกันนะคะ อารยธรรมแรกก็คือเมโสโปเตเมีย เมโสโปเตเมียจะมีเขตที่อุดมสมบูรณ์หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าดินแดนพระจันทร์เสี้ยว ความเจริญรุ่งเรืองของเมโสโปเตเมียเราจะแบ่งมาเป็น 8 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกก็คือชาวสุเมเรียน ชาวสุเมเรียนมีการประดิษฐ์อักษรคูนิฟอร์ม สร้างซิกูแลกแล้วก็คิดค้นระบบชลประทาน 2. ชาวอมอไรต์ ชาวอมอไรต์มีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือพระเจ้าฮัมบูราบี มีการสร้างกฎหมายฮัมบูราบีขึ้นมาหรือว่าเรียกชื่อหนึ่งคือตาต่อตาฟันต่อฟัน 3. ชาวฮิตไทต์ ชาวฮิตไทต์มีการทำประมวลกฎหมายขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใช้ความรุนแรงซึ่งเราสามารถจ่ายเป็นค่าปรับแทนการถูกลงโทษได้ 4 คือชาวอัสซีเรียน ชาวอัสซีเรียนมีการสร้างถนนพัฒนาอาวุธแล้วก็ใช้ทหารรับจ้าง 5 ชาวคาเดียน ชาวคาเดียนมีกษัตริย์ที่ใหญ่คือกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์มีการสร้างสวนลอยบาบิลอนแล้วก็ศึกษาด้านโหราศาสตร์แล้วก็ดาราศาสตร์ 6 ชาวเปอร์เซีย กษัตริย์ที่ใหญ่คือพระเจ้าอาริอุส มีการใช้ระบบเงินตราแล้วก็มีศาสนาโซโรแอสเตอร์ 7 คือชาวฟินิเชียน ชาวฟินิเชียนจะเก่งเรื่องการค้า การเดินเรือ ต่อเรือจากไม้ซีดา แล้วก็มีการประดิษฐ์อักษรฟินิเชียนขึ้นมา 22 ตัว 8 คือชาวฮีบรูหรือว่าชาวยิว กฎหมายที่สำคัญคือกฎหมายโมเสส วรรณกรรมที่สำคัญคือคัมภีร์ไบเบิลค่ะ 2. อารยธรรมอินเดีย อินเดียนะคะ ทางตอนเหนือแล้วก็ตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียจะมีช่องแคบไคเบอร์ แล้วก็ทางตะวันตกแล้วก็ตะวันออกจะมีแม่น้ำสินธุแล้วก็แม่น้ำคงคา ความเจริญรุ่งเรืองของอินเดียนะคะ 1. ดาวิเดียน มีการพบเมืองโบราณโมเฮนโดจาโรแล้วก็ฮารัปปา มีการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในธรรมชาติ 2. คืออารยัน อารยันเป็นชนชาติของนักรบนะคะ แล้วก็มีการแบ่งมาเป็น 2 ยุคด้วยกันก็คือ ยุคพระเวทตอนต้นแล้วก็หลังยุคพระเวท ในช่วงของยุคพระเวทตอนต้นนะคะ มีคัมภีร์พระเวท มีการแบ่งชนชั้น4วรรณะก็คือ พราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ ศูทร แล้วก็จัณฑาล วรรณกรรมเด่นๆก็คือมหาภารตะแล้วก็รามายณะ แล้วก็มีการนับถือพระศิวะ พระวิษณุ แล้วก็พระพรหม ส่วนหลังยุคพระเวทนะคะ เริ่มมีการนับถือศาสนาพุทธแล้วก็เชน แล้วก็เริ่มถูกรุกรานจากชาวเปอร์เซียแล้วก็กรีก ส่วนราชวงศ์ต่างๆในอินเดียนะคะ 1. จักรวรรดิมอรยะ เป็นช่วงที่พระพุทธศาสนาเริ่มมีความรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองมากที่สุดในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช 2. ราชวงศ์กุษานะ กษัตริย์ที่ใหญ่คือพระเจ้ากานิสกะ มีความเจริญด้านการแพทย์ 3. จักรวรรดิคุปตะ จักรวรรดิคุปตะนะคะ เป็นยุคทองของอินเดีย 4. หลังจักรวรรดิคุปตะ เป็นยุคที่จักรวรรดิเริ่มมีการแตกแยก 5. สุลต่านแห่งดินฮี ก็คือเป็นช่วงที่ชาวมุสลิมขึ้นเริ่มแบบเข้ามา แล้วก็มีสุลต่านเป็นผู้ปกครอง 6 คือจักรวรรดิโมลิกุล ก็คือมีพระเจ้าบาบูเป็นผู้ตั้งราชวงศ์ แล้วก็กษัตริย์ที่ใหญ่คือพระเจ้าอักบามหาราช แล้วก็มีการสร้างทัชมาฮาลขึ้นมาค่ะ 3. อารยธรรมจีน เราจะแบ่งมาเป็น 10 ราชวงศ์ด้วยกันนะคะ ราชวงศ์แรกคือราชวงศ์ชาง มีการประดิษฐ์อักษรขึ้นมาครั้งแรก 2 คือราชวงศ์โจวมีเกิดลัทธิขงจือแล้วก็ลัทธิเต๋า แล้วก็มีความเชื่อว่ากษัตริย์เป็นโอรสของสวรรค์มอบอำนาจให้มาปกครองมนุษย์ 3 คือราชวงศ์จิน ราชวงศ์จินนะคะ มีจินซีฮ่องเต้เป็นผู้ให้สร้างกำแพงเมืองจีน แล้วก็มีการใช้เหรียญกระสาบ 4 ราชวงศ์ฮั่นมีเส้นทางสายไหมเป็นเส้นทางการค้า แล้วก็มีการสอบข้าราชการซึ่งเรียกว่าจอหงวน 5 ราชวงศ์ซุยมีการแตกแยกเป็น3ก๊ก 6 ราชวงศ์ถังก็คือมีนครชานเป็นศูนย์กลาง 7 ราชวงศ์ซองก็คือมีการก้าวหน้าด้านเดินเรือสำเภา มีการใช้ลูกคิด เข็มทิศ แล้วก็ประดิษฐ์แท่นพิมพ์หนังสือ แล้วก็มีการรักษาโรคโดยการฝังเข็ม 8 ราชวงศ์หยวน มีฮ่องเต้คนแรกคือกุ๊บไลข่าน 9 ราชวงศ์หมิง นวนิยายที่สำคัญก็คือสามก๊กแล้วก็ไซอิ๋ว แล้วก็มีการสร้างวังต้องห้ามขึ้นมา 10 ราชวงศ์ซิง ก็คือถูกลุกรานจากตะวันตก แล้วก็พระนางสุสีไทเฮาเริ่มเข้ามามีอิทธิพล ปรัชญาของ จีนโบราณนะคะ 1. ลัทธิธรรมชาตินิยมก็คือหลักความสมดุลหยินหยาง 2. ลัทธิขงจือก็คือเน้นความมีคุณธรรม 3. ลัทธิเนติธรรมนิยมก็คือมีการใช้กฎหมายเข้ามาควบคุมสังคม 4 คือลัทธิเต๋าก็คือใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเข้าใจธรรมชาติ 4. อารยธรรมญี่ปุ่น เราจะแบ่งมาเป็น 6 ยุคด้วยกันนะคะ ยุคแรกคือยุคหิน ก็คือมีการล่าสัตว์นำหินมาทำเป็นมีด 2 คือยุคโจมง ยุคโจมงนะคะ จะมีการใช้ธนูแล้วก็ผลิตภาชนะเครื่องปั้นดินเผา 3 ยุคยาโยอิก็คือมีการใช้โลหะแล้วก็บูชาผู้ผีปีศาจ 4 คือยุคโคฮง มีการปกครองแบบราชวงศ์แล้วก็มีกฎหมาย 17 มาตรา 5 ยุคนาราก็คือนำระบบการปกครองมาจากจีน 6 คือยุคเฮอัง ยุคเฮอังนะคะ ประดิษฐ์อักษรฮิรางานะ แล้วก็วรรณกรรมที่สำคัญคือนิทานเกนจิ สถานที่สำคัญของญี่ปุ่นนะคะ 1 เมืองเกียวโต เมืองเกียวโตจะมีผังเมืองเป็นสี่เหลี่ยม 2 คือวัดคิโยมิสึมีความเชื่อว่าเป็นที่ประทับของเทพเจ้าความรัก 3 วัดคินคาคุจิก็คือหุ้มเป็นวิหารที่หุ้มด้วยทองคำ 4 คือย่านเก่างิอนก็คือเป็นถิ่นของเกอิชา อารยธรรมสุดท้ายคืออารยธรรมเกาหลีนะคะ อาณาจักรโคกุรยอพัฒนาขึ้นจากบริเวณตอนเหนือ อาณาจักรแพ็กเจนะคะ ชาวแพ็กเจจะเป็นผู้รักสงบมีการทำการค้ากับชาติเพื่อนบ้าน 3 คืออาณาจักรซิลล่า อาณาจักรซิลล่านะคะ เป็นอาณาจักรที่รวบรวมเกาหลีให้เป็นปึกแผ่น ราชวงศ์โคเรียวนะคะ ผู้ที่ก่อตั้งคือวังกร ราชวงศ์โคเรียวมีการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเกาหลีเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ราชวงศ์โคเรียวจึงเป็นที่มาของชื่อเกาหลีในปัจจุบัน ราชวงศ์โชซอนนะคะ ผู้ที่ก่อตั้งคือยีซองเก ศูนย์กลางอยู่ที่โซลในปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีการประดิษฐ์อักษรฮันกึล แล้วก็ส่งเสริมลัทธิขงจื๊อ เครื่องดนตรีของเกาหลีนะคะ มีกายากุมก็คือลักษณะจะคล้ายๆขิมมี 12 สาย แล้วก็เกียวมุนโกมี 7 สายนะคะ เกาหลีนะคะก็จะแบ่งมาเป็น 2 เกาหลีด้วยกันก็คือเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือจะมีการปกครองแบบระบอบคอมมิวนิสต์ ธงชาติจะเรียกว่าอินคงกี ส่วนเกาหลีใต้จะปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ธงชาติจะเรียกว่าเททักคีนะคะ ส่วนอาหารที่ มีชื่อเสียงของเกาหลีก็จะมีกิมจิ กิมจินะคะจะเป็นผักดองแล้วก็มีรสชาติที่เผ็ด 2 คือโสมเกาหลี โสมเกาหลีนะคะ ถือว่าเป็นสินค้าประจำชาติของเกาหลีเลย ซึ่งถ้า มีชื่อเรียกว่าประเทศโสมแดงก็คือจะเป็นของเกาหลีเหนือ แต่ถ้าเป็นประเทศโสมขาวก็คือจะเป็นของเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ